ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูมายจะพามาแนะนำในการเข้าห้องเรียน Zoom นะคะคอร์สเรียน 97 บาทของเราเนาะก่อนอื่นนะคะ เราเข้ามาที่หน้าจอของเรานะคะ และเราก็นะคะเข้าไปที่ Zoom นะคะ ซึ่งเราได้ดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom ไปแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยจะเป็นโปรแกรมที่นะคะมีนะคะจะเป็นภาพนะคะกล้องที่อยู่ด้านในสีขาวเนาะและก็อาจจะเป็นนะคะรูปสี่เหลี่ยมนะคะอยู่ด้านนอกนะคะ ซึ่งเป็นสีน้ำเงินนะคะ และเขียนคำว่า Zoom เราสามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะคะหลังจากที่นะคะเรานะคะเข้ามาที่โปรแกรม Zoom เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นนะคะเข้ามาสู่หน้านี้คือหน้าที่1นะคะ เราจะเห็นคำว่า Join a meeting เราก็กดคำว่า Join a meeting ได้เลยค่ะหลังจากที่เรากดคำว่า Join a meeting เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราใส่รหัสห้องหรือเลขห้องนั่นเองนะคะ ตรงนี้เลขห้องของเราเนาะ 8780416 7512 โอเคนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง 87804167512 นะคะทีนี้ช่องถัดมานะคะ ตรงนี้มันจะปกติเป็นยี่ห้อโทรศัพท์เนาะเราก็จะลบออกนะคะทำการลบออกหลังจากที่เราลบออกเรียบร้อยแล้ว เราจะเติม your name ตัวนี้จะเป็นรหัสของครูพี่เลี้ยงนะคะ ที่ดูแลเราคือครูไมค์เนาะบวกกับชื่อของนักเรียนคือชื่อเรานะคะรหัสของครูพี่เลี้ยง MG87923 ไมและบวกชื่อเล่นเรานะคะ โอเคนะคะ อาจจะชื่อจุ๋มโอเคเนาะสมมุติว่านักเรียนชื่อจุ๋มนะคะแล้วก็กดคำว่าจอยนะคะ ถัดไปเนาะพอหลังจากกดคำว่าจอยแล้วนะคะ ระบบจะให้เรานะคะเติม your name นะคะ and email อีกครั้งหนึ่งนะคะ ระบบก็จะเติมให้เราเรียบร้อย ถ้ากรณีที่ระบบไม่ได้เติมให้เราเนาะเราก็สามารถเติมรหัสครูพี่เลี้ยง ชื่อครูพี่เลี้ยงและบวกด้วยชื่อเรานะคะ MG 87923 my บวกด้วยจุ๋มนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่อีเมลของเราตัวนี้ทุกๆท่านนะคะ ที่มีอีเมลอยู่แล้วก็ให้ใส่อีเมลของเรา หรือใครไม่มีให้เติมนะคะ ตัวนี้เนาะ1 2 3 4 5 at นะคะ @gmail mail.com นะคะ @gmail นะคะ เราก็ตรวจสอบด้วยนะคะว่าถูกต้องไหม 12345@gmail.com นะคะ แล้วก็ด้านบนเนาะจะเป็นรหัสครูพี่เลี้ยง ชื่อครูพี่เลี้ยงบวกด้วยชื่อเรานะคะ ชื่อนักเรียนเราก็กดนะคะ continue ได้เลยนะคะ ระบบก็จะทำการ
สิ่งดีๆให้
นะคะรันอัตโนมัติตอนนี้
แก่กันและ กัน คอร์สเรียน
เราเข้ามาที่นะคะคอร์สเรียนของเราแล้วนะคะ เข้ามาในโปรแกรม Zoom ทีนี้หลายคนอาจจะเจอปัญหาที่เข้ามาแล้วนะคะ ห้องเรียนของเรามันไม่มีเสียงเนาะเราจะเห็นด้านขวามือนะคะคำว่ามอ นะคะโอเคเนาะตรงนี้คำว่ามอเรากดขึ้นมาปุ๊บ และเราก็กดนะคะหูฟังนะคะโอเคเนาะและก็กดคำว่า Wi-Fi on นะคะ ตัวนี้เนาะกดเข้าไปได้เลยนะคะ ขณะใช้แอปโอเคเนาะ
บุคคลท่านนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็จะ มีเสียงอัตโนมัติได้เลยนะคะ
ธรรมดาจริงๆค่ะประวัติของ
เราก็นะคะสามารถ เข้าห้องเรียนนะคะได้เลย
ครู เธอคนนี้เป็นเจ๊เจ้าของตลาดนะ
ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนนะคะ เลื่อนผ่านไปเลื่อนผ่านมาได้เลย ตัวนี้คุณครูสอนแล้วนะคะ ทีนี้กรณีที่เราอยากจะสอบถามนะคะ คุณครูเนาะเราอยากจะสอบถามคุณครูนะคะ ให้เราสัมผัสที่จอนะคะ สัมผัสที่จอมันจะขึ้นคำว่า แชทนะคะ เสร็จแล้วให้เราพิมพ์นะคะ สอบถามครูได้เลยเนาะสวัสดีค่ะ ลองสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะปุ๊บเราก็จะมากดตัวนี้นะคะ everyone นะคะเราก็บอกว่าตัวไหนบ้างนะคะ ถ้า เราต้องกดตัวแรกเนาะนะคะ ตัวแรก host and นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามันค่อยคุณครูก็จะเห็นเพื่อนๆจะเห็นทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเรากดตัวเดียวนะคะ ตัวนี้มันก็จะเห็นแค่คนเดียวนะคะ เห็นเฉพาะคุณครูคนเดียวไม่ฉะนั้นเราต้องให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะคะ คุณครูก็จะเห็นนะคะคำถามที่เราได้ส่งไปนะคะ เราก็กด send เนาะ เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถเข้าเรียนได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกๆท่านค่ะ